ครับวันนี้เขาจะมาแกงยอดบะเป้าใส่ไก่นะครับแกงยอดเป้าใส่ไก่ก็จะมี ยอดบะเป้าอ่อนนะครับยอดบะเป้าอ่อนแล้วก็จะมีไก่ เห็นไก่แล้วก็มีหอมป้อมไม่หอมหรือผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นซอสแกงเหนือเข้มข้นหนึ่งขวดเช่นเดิมหนึ่งขวดน้ำสามขวดนะครับอันนี้ถ้าใครชอบออกขมก็จะแกงยอดปีตาลนะก็แกงได้นะครับหรือแกงหวายก็แกงได้เนาะอันนี้ถ้าใครชอบออกหวานหวานหอมหอมมันมันๆก็แกงยอดมะพร้าวอ่อนนะครับอ่าวิธีทำนะครับ อ่า เปิด ซอสแกงเหนือเข้มข้นหนึ่งขวดนะครับ ใส่น้ำไปเลยสามขวดนะวิธีทำง่ายได้อร่อยครบในขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ ใส่ลงไปสองขวดนี่ สามขวดนี่นะสำหรับคนทำอาหารไม่เป็นเนาะคนทำอาหารเหนือไม่เป็นอยากกินรสฝีมือดั้งเดิมพ่อแม่ที่เคยทำก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายสะดวกนะ เปิดไฟ นะครับ อ่า อ่า ใส่ไก่ลงไปจริงๆแล้วไก่พวกนี้เนื้อสัตว์เราใส่ตามต้องการได้เลยแล้วแต่ชอบนะครับไก่ซุกเรียบร้อยเราก็จะเติมละเติมออกเป้าหรือยอดเป้าลงไปนะครับอันนี้ใส่นักใส่น้อยแล้วแต่เขาชอบนะฮะอันนี้ก็มีสัดส่วนมันอยู่นะเนี่ยหมกเอี้ยเนาะหมกแกงพอดีน้ำเนี่ยนะฮะ แกงยอดเป้าไม่ต้องแกงเมินฮะเดี๋ยวมันจะเละเนาะเพราะฉะนั้นน้ำเดือดขึ้นมาสักกำใจได้ละนะครับพอยอดเป้ามันสามารถกินดิบได้ตัวฮะเอาแกงซุกเมินไปมันปะเท่ามันจะเละมันจะล้วนไปนะเพราะฉะนั้นแค่น้ำเดือดเนี่ยใจได้ละ นะฮะหมกอีนะแล้วถึงเวลาเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่ใบมะกรูดนะใบมะกรูดก็ฉีกใส่ลงไป นะใบมะกรูดนี่ขาดไม่ได้เนาะ หอมดี นะใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ หอมป้อมไม่หอมหรือผักชีต้นหอมหั่นซอยใส่ลงไป นะครับ อ่า ใส่ตามความเหมาะสมเนาะนะฮะนี่ เสร็จเรียบร้อยละแน่ แกงยอดมะพร้าวหรือว่าแกงมะพร้าวเรียกว่าแกงออกเป้านะบางบ้านก็ฮ้องว่าแกงข้อเป้านะ แล้วแต่จะห้องจะเรียกกันนะ ปิดไฟ อ้าว ตักแกงใส่ถ้วยนะพร้อมเสิร์ฟละ นี่ แกงยอดบะเป้าอ่อนนะ หรือว่าแกงออกเป้าจะใส่ไก่ก็ได้ใส่ซี่โครงหมูก็ได้ ใส่เนื้อสัตว์หยังก็ได้บางบ้านที่เปิ่นมักกบก็แกงใส่กบนะ ก็แล้วแต่นะบริบทบ้านไผ่สอบไหนก็ใส่อันนั้น นะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับแกงออกเป้า ใส่ไก่